บวกเลข
4บวก0ได้4แล้วก็4บวก5ได้9
อืม
6บวก5 10ได้11 11บวก0ได้11แล้วก็11บวก0ก็ได้11
นี่บวก 7
เอ้ยลืม
หลักผิด
บวก 7บวก7 11บวก7 ได้18
ได้ใช่ โอเคเขียน
ใส่8ลด1
ต่อไป
6 6บวก1ได้7 7บวก3
ได้เท่าไหร่
ได้10
ต่อไป บวกอะไร
10บวก8ได้18 18บวก1ได้19
โอเคเขียนไป เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ1989
อ่า